วิบากกรรม วิบากกรรมมันตัดรอนแก คือตัดรอนแก คือแกเป็นเศรษฐี แต่แกไม่ไปซื้อของดีใช้
อืม
แต่เวลาแกเห็นคนเขาใส่เสื้อแบบนี้มา แกขอซื้อเสื้อมือสองเขา
อืม
แล้วก็เสื้อที่เขาเอาไปกอง ๆ ตามตลาดน่ะ แล้วแกก็มา แล้วแกจะรู้สึกว่าแกรัก แกรักเสื้อนั้น แกชอบเสื้อนั้น แกอะไรเสื้อนั้น แต่เสื้อใหม่น่ะแก แกไม่ซื้อเลย ทั้ง ๆ ที่แกเป็นเศรษฐี
อืม อืม
แกก็เลยใส่แต่ของมือสอง
อืม
แล้วก็กิน ข กินข้าวกินของก็กินข้าวที่มันเหลือจากหม้อจากอะไรแล้ว เป็นระดับเศรษฐีนะ
อืม
คราวนี้พอเวลาไปถามพระพุทธเจ้า ไปถามอะไรดู ปรากฏว่า คือแก แกจะทำบุญกับของ ของ ของที่มันเหลือ ที่มันเป็นของเสื้อผ้ามือสอง
ของเก่านะ
อืม
แล้วทีนี้มันก็เลยดลบันดาลให้แกน่ะเป็นคนที่แกไม่อยากใส่ของใหม่ แกก็ว่ากลัวมันหมดเงินเนาะ แต่ถ้าใส่ของมือสองแล้วแกว่ามันไม่หมดเงิน
อืม
ทั้ง ๆ ที่แกก็คือต้องจ่ายเงินเหมือนกัน
อืม
แต่แกจะชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยคือ
อืม
ต้องเป็นเสื้อผ้าที่คนเขาใส่แล้ว
อืม
ต้องเป็นมือสองนะ มือ หนึ่ง ฉันไม่กล้าซื้อ เพราะว่าฉันกลัวเงินหมด
บาปบุญไม่พอถึงจะได้ใช้ของใหม่
นี่ค่ะ บาปมันกด เหมือนกัน
อืมอืมๆ
บาปบาปมันจะมีวิบากกรรม บ อย่างบางอย่างกด
บุญไม่ถึงพอจะได้ใช้ของใหม่ไง
เพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกคนเราน่ะ ซื้อทองซื้อหยองมาแล้วมันไม่อยากประดับ เพราะที่เราอยากได้ คือเราอยากประดับทั้งนั้นแต่มันแปลกนะ
อืม
บางคนเพื่อนหนู แต่งตัวทาลิปสติก กันคงกันคิ้ว สวยก่อนนอน แล้วก็ใส่เครื่องใส่อะไร ใส่เสื้อผ้าสวย แล้วนางเข้าไปนอนแต่ออกมาเขาสิใส่เสื้อแบบ
อืม
ขี้รี้ขี้ร้ายน่ะแม่
อ้าว เป็นจั่งซั้นอีก
มันเป็นจั่งซั้นอีหลี
ใส่สวยนอนเออ
เอ๊ะ เป็น เป็น เนาะแย่ค่ะ
ไม่กล้าไง
เขาไม่
เออ
ก็กลัว
เขาบ่หาญ เขาย้านคนมาว่าเขางามเขาหยัง ก็ย้านมาขอเงินขอทองเขา ย้านเขาเสียเงินเสียทองจั่งซี้
อืม
แต่เวลาเขาออกไปข้างนอก
ดำ
เขาอยากให้เฮ็ดให้ ให้เขาเบิ่งเป็นที่น่าสงสาร ให้คนเมตตาสงสาร
เอาให้
แล้วก็ให้ข้าวให้เอา
เอออยากได้ความโลภชนิดหนึ่ง
อยากได้ของเขาความโลภชนิดหนึ่ง แล้วมันเป็นวิบากกรรมบางตัว แต่ถ้ากับของพวกเราเนี่ย เราไปหาอะไรมาเหนื่อย เรา เพื่อให้เรามาประดับตกแต่งตัวเองให้มันงดงามสวยงาม เวลาเราไปวัดวาก็ให้มัน ให้มันให้เกียรติสถานที่ ให้เกียรติตัวเอง
อืม
รักตัวเองมันมีมันมี
ให้รางวัลชีวิตด้วยเนาะ
มันมีแต่คนอยากยกระดับตัวเองทั้งหมดเลย
อืม อะไรที่มันดูดีใส่แล้วมันดูแพงโอ้โฮแม้แต่เกิบเหมือนกัน
แม่น
ถ้าแหมสกอร์นี่เรามันรู้สึกจะมัน
ถูก
ไปไหน
ต้องที่ใส่สบายที่สุดน่ะ
มันเวอร์เกินไปหรือเปล่า?
แต่ทีนี้บางคนน่ะ
อืมๆ
อ้าว แล้วใส่ ซื้อผ้าถุงมาแล้วอยากได้แต่ไม่กล้าใส่ อ้าว ทำไมมันถึงมีบางตัวที่ทำให้เขาคิดได้อย่างงั้นว่า ทำไมเขาถึง มันมีแต่มนุษย์อยากโชว์
อืม
แต่ทำไมมนุษย์บางจำพวกเขาจึงไม่อยากโชว์แต่ซื้อมาเก็บไว้
อืม
เออ สาธุ มีท่านยายคนหนึ่ง
หาประโยชน์ไม่ได้เลยนะ
มีท่านยาย ค